สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูคูโบต้า L4018DT นะครับผมเข้าใหม่ครับคันนี้ก็เป็นรถปี62นะครับผม เล่มทะเบียนพร้อมโอน ราคา 295,000 บาทนะครับผมส่งฟรี300โลคันนี้รถเดิมๆครับผม สีคันล่างสวยๆเลยครับ กระทะสวยๆยางดีสีเส้นครับผม ชั่วโมงน้อยนะครับคันนี้ นี่ก็ 2,300 ชั่วโมงนะครับ ใครสนใจก็สามารถมาดูรถได้ที่บ้านตะแหลวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เบอร์โทรติดต่อ 0936634185 นะครับผม อันนี้ก็ได้เป็นผานทวนนะครับผมผานใบ22ครับผาน6ใบ22ท้ายสวยๆนะครับผมท้ายไม่หอนนะครับคันนี้ ก็เป็นอุปกรณ์2ชิ้นครับผม ใครสนใจก็เข้ามาดูรถได้นะครับผม เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องนุ่มๆนะครับผมไม่ไอไม่รันนะครับ ระบบไฮดรอลิกดีนะครับผม เสียงเครื่องนุ่มๆเลยนะครับผม สีสวยๆเลยครับผม เครื่องเกียร์ดีไม่ไอไม่ดัน ใครสนใจโทรเบอร์ 0936634185 นะครับผม ดูรถได้ที่บ้านตะแหลวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อันนี้ก็พร้อมใช้งานไปเลยนะครับผมคันนี้ ส่งฟรีให้300โลไปเลย ก็ ใครสนใจก็เข้ามาดูรถได้นะครับผม ระบบไฟใช้งานได้นะผมเตดังนะครับ ไฟสปอตไลท์มีนะครับออกนะครับผม ระบบเบรกดีครับผม ก็เครื่องดีครับผม ยางนิ่ม น้ำไม่ดันนะครับผม ไม่ไอนะครับคันนี้ ก็เครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับผม นี่ก็พร้อมใช้งาน ใครสนใจก็เข้ามาดูรถได้เลยนะครับผม ที่บ้านตาแหลวอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรติดต่อ 0936634185 นะครับ ระบบไฮดรอลิกดีพร้อมใช้งานเลยนะครับผม อันนี้ก็ไปใช้งานมาแล้วนะครับผม ไฟท้ายออกนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ